เนี่ยเห็นปะคือแบบมันต้องแบบค่อยๆหยดอะ ให้ค่อยๆหยด <laughs> เนี่ยค่ะมันก็จะแบบเลอะมือมากอะ เจ้าตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีคือมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องการมี่ Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ช่องการมี่ Channel จะมารีวิวสกินแคร์บำรุงผิวหน้าภายใต้แบรนด์จากประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากเลยนะคะนั่นก็เป็นเจ้าตัวไหนไม่ได้เลยนะคะนอกจากแตรม Round Lab 1025 Dokdo นั่นเองค่ะโดยผลิตภัณฑ์ที่การจะนำมารีวิวนะคะไม่ใช่เจ้าตัวโทนเนอร์นะคะแต่จะเป็นเจ้าตัวโลชั่นนะคะที่มีชื่อว่า Round Lab 1025 Dokdo Lotion นั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวเนี้ยการจะขออนุญาตเท้าความกลับไปนะคะจริงๆอ่ะคือใจอ่ะอยากจะไปซื้อเจ้าตัว Dokdo โทนเนอร์นะคะแต่มันหมด <laughs> ผลสุดท้ายก็เลยต้องลองซื้อเจ้าตัวโลชั่นมาใช้ดูนะคะคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะที่เหมาะสำหรับคนผิวผสมไปจนถึงผิวมันแต่การเนี่ยเป็นคนผิวแห้งนะคะแต่คือคุณสมบัติเขาอะได้บอกต่อไปว่ามันเหมาะกับคนที่มีผิวขาดน้ำด้วยซึ่งการอะก็ขาดน้ำอยู่แล้วอะไม่ได้ขาดน้ำกินนะแต่ขาดน้ำบนใบหน้า <laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยลองซื้อเจ้าตัวนี้มาใช้ดูนะคะค่ะและอีกทั้งนะคะเจ้าตัว Dokdo เนี่ยยังประกอบไปด้วยพลังของไฮยาลูรอน3ชั้นนะคะมีตั้งแต่เล็กกลางไปจนถึงขนาดใหญ่เลยนะคะที่จะทำให้ซึมซาบเข้าผิวของเราโดยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นไม่เหนียวเหนอะหนะพร้อมทั้งปรับปรุงและรักษาสมดุลของผิวของเราด้วย Deep Sea Water นะคะเขาก็มีส่วนผสมของน้ำทะเลลึกจากเกาะอุนอึงโดของประเทศเกาหลีนะคะที่ดีต่อผิวของเราแล้วก็ดีต่อผิวที่แพ้ง่ายช่วยปลอบประโลมแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะและสรรพคุณของเขานะคะก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเขายังบอกว่าเขายังมีสารสกัดของใบบัวบกแล้วก็ดอกคาโมไมล์นะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ระคายเคืองจากแบบเหมือนสิ่งรอบกายสภาพแวดล้อมภายนอกอะไรเงี้ยค่ะที่มันจะแบบมารบกวนผิวของเราอะก็คือจะมีพวกเนี้ยคอยแบบช่วยบำรุงฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลาถ้าเราใช้เจ้าตัวนี้นะค่ะและการจะลองเปิดฝาผลิตภัณฑ์ข้างในให้ดูนะคะว่า มันเป็นลักษณะแบบไหน แต่การไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือแบบว่าขวดมันอะมันจะเป็นขวดพลาสติกใช่ปะแล้วมันแบบมันจะแบบแข็งๆอะพอมันจะแบบกะให้บีบมาตามปริมาณที่เราอยากได้อะมันจะทำไม่ค่อยได้นะคะเนี่ยเห็นปะคือแบบมันต้องแบบค่อยๆหยดอะ ให้ค่อยๆหยด <laughs> เนี่ยค่ะมันก็จะแบบเลอะมือมากอะ <laughs> แต่ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ มันก็จะเป็นแบบสีขาวขุ่นอะ เป็นน้ำๆนะคะเนี่ย เห็นปะ คือพอเกลี่ยไปแล้วอะพอเกลี่ยไปเป็นบริเวณใบหน้าของการอะมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบฟิล์มบางๆอะที่เคลือบแล้วมันทำให้ผิวหน้าของเราแบบดูเด้งอะ จริงๆนะ มันเป็นรู้สึกอย่างนั้นเลยอะ <laughs> ค่ะ แล้วเจ้าตัว Dokdo Lotion ตัวนี้นะคะสำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวแห้งนะคะ การอยากจะแนะนำเจ้าตัว Dokdo ตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน คือสำหรับผิวแพ้ง่ายอะมันใช้ได้แบบแน่นอนเลยอะมันเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์ไม่มอยเจอไรเซอร์มอย ถูกยัง <laughs> เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเหมือนเป็นสีขาวธรรมดาค่ะ ที่จะแบบ มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวเราอะแล้วแบบมันเหมือนจะทำให้เมคอัพของเราอะมันติดทนขึ้นด้วยนะคะ แต่การอยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่เราแบบเกลี่ยเนื้อของเขาเข้าไปในผิวหน้า อันเนี้ยอาจจะต้องรอและใช้เวลาสักพักในการที่จะทำให้ครีมตัวเนี้ยมันแทรกซึมเข้าไปในผิวนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบซึมไวจนกระทั่งแบบซึมไปเลยอะจะพูดยังไงดีอะคือมันแบบต้องรอเวลานิดนึงอะแต่การก็ชอบนะ คือทำให้ผิวแห้งของเราอะมันมีความชุ่มชื้นมากๆเลย คือมันก็ดีนะคะ แล้วก็สิวพวกอะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นเพิ่มเลยอะชอบอะชอบ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าตัวมอยเจอไรเซอร์พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เหมือนกับริ้วรอยของเราอะไม่เกิดอะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าความเป็นมอยเจอไรเซอร์ของเขาอะมันก็จะทำให้แบบผิวมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะชะลอความเหี่ยวความแก่ของเราได้ด้วยนะคะ คือการว่ามันก็โอเคนะคะ ในระดับราคาครึ่งพันน่ะ ก็อันนี้นะคะก็อยู่ที่ 490 บาท แต่มาในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ 200 ml อ่ะ การว่าใช้นานมากเลยแหละ อันนี้นะคะ การไปซื้อมาที่ มัลตี้ บิ๊วตี้ ถ้าเพื่อนๆอยากลองนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันมาได้นะคะ เจ้าตัวนี้ ค่ะ และถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่เคยใช้เจ้าตัว Round Lab 1025 Dokdo Lotion ตัวนี้นะคะ แล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างเลยนะ วันนี้ช่อง Kanmychannel ก็คงจะต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kanmychannel โดยการกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย